โอ้โหดูยอดติ้วฮะสวยงามมากๆเลย ผักติ้วหรือผักแต้วนะยอดสีแดงๆเนี่ย ถ้าคนอีสานจะรู้ดีนะ ชอบเหลือเกินนะ สามารถที่จะเอาไปเป็นผักเป็น ทำแกงทำต้มยำอะไรได้หมดเลยฮะเนี่ย เป็นผัก จิ้มก็มีรสชาติเปรี้ยวนะ ใส่แกงก็เพื่อให้มีรสชาติเปรี้ยวเหมือนกัน โดยเฉพาะแกงเห็ด
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวนกัน เห็นไหมยอดไม้ที่อยู่ในมือน้าเล็กนี่ก็คือ ยอดติ้วนะบางคนอาจจะเรียกว่ายอดแต้ว นะ ก็เป็น ติ้วชนิดใบสีแดงนะ คือเขาบอกว่า ยอดติ้วใบติ้วเนี่ยมันจะมีอยู่สาม สามอ่าสามพันที่เราเจอกันอยู่ในประเทศไทยที่เห็นกินกันอยู่นะ ก็มียอดขาว ยอดแดง แล้วก็ยอดแดงเข้มอีกนะ ไอ้ยอดยอดขาวเขาบอกอร่อยที่สุดจะมีรสชาติเปรี้ยวมากกว่า อันนี้ยอดแดงเนี่ยก็จะมีรสชาติแบบ เปรี้ยวลดลงนิดนึง แต่จะมีออกฝาดด้วย นะ แต่ถ้าชนิดที่แดงเข้มเลยนะ อันนี้น้าเล็กไม่ไม่มีตัวอย่างให้ดูแดงเข้มนะจะมีออกรสฝาดซะมากกว่า ทานได้แต่ว่าคนจะไม่ค่อยนิยมกัน ที่นิยมกันมากสุดก็คือ ติ้วขาวนะ อันนี้ก็รองลงมานะ แต่ที่น้าเล็กกินอยู่ประจำก็คือนี่แหละเนี่ย ยอดติ้วแดงนี่แหละ ใส่แกงเห็ดบ้างใส่แกงปลาบ้างนะสมัยก่อนเนี่ย เราไป ป่าไปนาไปอะไรเนี่ย มันจะไม่มีครับมะนาว นี่แหละยอดติ้วนี่แหละนะ ชั้นดีเลย มียอดติ้วมั่งยอดชะมวงมั่งนะก็แล้วแต่ นั้นคนยุคก่อนจะรู้จักนะ พอดีนะเล็กเกิดทัน <laughs> ก็ เกิดเกิดเร็วฮะเกิดเร็วได้เลยได้เกิดทันหน่อยนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าต้น ยอด ติ้วเนี่ยนะมันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูฮะ นี่ฮะต้นติ้ว ต้นนี้โปรดิวซิตก็เอามาปลูกไว้นะประมาณสักสิบปี ก็ถือว่าโตช้าเหมือนกันฮะ บรรยากาศเขาโตช้าแต่ว่า ก็ออกดอกให้ชมหลายเที่ยวแล้วนะเนี่ย หลายคนมาหาเห็ดเนี่ยก็มาเด็ดเอายอดติ้วไปด้วยเนี่ยยอดติ้วไปใส่แกงเห็ดมันจะ แบบเข้ากันเลยครับบรรยากาศแบบป่าๆนะ ความเปรี้ยวที่มาจาก ยอดติ้วเนี่ยมันจะเข้ากับแกงเห็ดมากๆเลย สมัยก่อนต้มยำเนี่ย พวก ต้มยำต้มส้มอะไรแกงส้มอะไรเงี้ยใช้พวกยอดติ้วเนี่ยแหละ ทำไมติ้วก็ชะมวงนะ อยู่ในป่าเนี่ย ช่วงนี้ คือถ้ามันแล้งมากๆนะมันจะออกดอก แต่ที่นี่ มันเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวฝนตกมันก็เลยแล้งไม่ยาว ถ้าแล้งยาวเนี่ยโอ้โหมันจะทิ้งใบหมดเลยฮะแล้วก็ออกดอกเป็นดอกสีขาวนะ ถ้ามีในป่าหลายๆต้นเนี่ยโอ้โหมันจะ สวยมากๆนะเหมือนกับ ดอกซากุระเลย งั้นเวลาเราไป เก็บนะหน้า หน้าแล้งเนี่ยเราจะไปเก็บ ดอกผักติ้วนะดอกผักติ้วเอามาแกงส้มแกงใส่พวก ไข่มดแดงอย่างเงี้ยแกงใส่ปลาโอ้โหอะไรก็อร่อยฮะ นะทำยำ ก็อร่อย งั้นมีโอกาสใครไป ต่างจังหวัดนะ ช่วงนี้ ไข่มดแดงนะ แกง ดอกติ้วเนี่ย ต้องหาชิมให้ได้นะ ดูดอกก็ดูยอดเขาสวยมากๆเลย ปีนี้ฝนมาเร็วมาก นะฝนตกตลอดแล้วก็หนักตลอด มันก็เลยทำให้ ดอกไม่ค่อยมี นะตอนแรกก็ออกดอกอยู่นะแต่ว่าออกมานิดเดียว เพราะว่าฝนลงหนักๆปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนจาก ตาดอกกลายเป็น แทงยอดทันทีเลยนี่แหละฮะการ ปรับตัวของ ไม้ตระกูลพวก ต้นติ้วเนี่ยฮะนะ เล็กวันนี้น้าเล็กก็พามา ชมนะให้รู้จักกันนะว่าต้นติ้วเป็นต้นยังไงนะ คือบางต้นมันก็จะมีหนามนะ แต่ต้นนี้ไม่มีนะ บางต้นก็จะมีหนามด้วย เล็กจะลองชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง ออกเปรี้ยวๆฝาดๆนะ ก็อร่อยนะฮะ ก็จะมียางสักนิดหนึ่งนะ เป็นผักชั้นดีเลยมีสารอาหารสูงมากนะโดยเฉพาะเรื่องของแคลเซียมนะ ใครที่กระดูกผุกระดูกโปร่งบางนี่กินผักพวกนี้ บ่อยๆดี มีแคลเซียมสูง แล้วก็กินบ่อยๆพวกนี้ ไม่เป็นมะเร็งนะเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆอย่าลืมฮะลองหากินกันดู เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวไม่มากก็กำลังดี อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ นั่นเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกินได้ Channel สวัสดีครับ